นี่คือพระแม่ธรณีนำโชคนะคะ บ้านใด ที่มีพระแม่ธรณีบูชา ตั้งองค์พระแม่บูชา ที่หน้าบ้าน ก็จะ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ อุดมสมบูรณ์ ด้วยรูปสมบัติ อุดมสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาสมบัตินะคะ บ้านใด ที่ขึ้นองค์พระแม่แล้ว เวลาเดินทางไปทำธุรกิจ กราบสักการะพระแม่ธรณีแล้ว ก็จะสำเร็จ เดินทางก็ปลอดภัย สำเร็จทุกอย่าง ที่ปรารถนานะคะ นี่คือองค์พระแม่ ธรณี ที่ คุ้มครองบ้านเรือนของเรานะคะ นี่คือพระแม่ค่ะ พระแม่ธรณี หรือว่าปู่ ฤาษี ก็เช่นกันค่ะ นี่คือ การศรัทธา ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ แต่อย่าง ดิฉันนี่คือ สักการะองค์เทพเทวา ความศรัทธา เต็มร้อย ก็คืออุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ อุดมสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ อุดมสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาสมบัติ อย่างที่อธิษฐานอย่างที่ปรารถนานะคะ ก็ขอ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ที่ ศรัทธาองค์เทพ นะคะ องค์เทพเทวา นำพาความอุดมสมบูรณ์ ให้แก่ คนที่สักการะ ให้แก่คนที่ศรัทธา อย่าง เต็มร้อย นะคะ นี่คือ ความศรัทธา เพราะเรากราบสักการะเทพเทวา เราก็ต้อง สวด บูชาพระรัตนตรัย ไตรสรณคมสวดทุกอย่าง ครบสวดมหาจักรพรรดิด้วย พระแก้ว มหาจักรพรรดิ นี่ก็เป็น พระโพธิสัตว์ ใครสวดจักรพรรดิ กราบสักการะสวดมนต์สวดไตรสรณคม บูชา พระ